เพราะว่าเขาก็มีอะไรจะให้เธอด้วย
ให้อะไรอ่ะ
ตั้งกล้องแบบนึง นั่งลงดิบอกให้นั่งลง
ทำไม
หลับตาหลับตาด้วย อุ้ย อะไรวะ
อ้ายเธอ
บอกว่าอย่าลืมตา เธอ เออ รักเธอนะ
เขาก็รักเธอ
อ่ะรักการหอมแก้มก่อน อุ้ย ข้าวดีข้าวดี อืม มีอะไรอยากบอกไหม
งั้นวาเลนไทน์เนี้ยเขาขออะไรอย่างหนึ่งได้ปะ
อืม เขาให้ได้ทุกอย่างแหละเขารักเธออ่ะ
จริงอะ
เออ
วาเลนไทน์นี้
อืม
เขาขอมีผัวอีกคนนึงนะ เอาไหม
บ้า
เธอ รับได้ไหมถ้าฉันมีใครอีกคนอยากถามว่าเธอทนได้หรือเปล่า
อืม อีสัตว์พูดดีนัก